ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ทรงพบสถานที่ประกอบความเพียร ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับตถาคตหน้า แปดสิบสาม จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ สิบสาม หน้าที่ สี่ร้อยสี่สิบแปด ข้อที่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ราชกุมาร เรานั้น เมื่อหลีกไปจากสำนัก อุทกะผู้รามบุตรแล้ว แสวงหาอยู่ว่าอะไรเป็นกุศล ค้นหาแต่สิ่งที่ประเสริฐ ฝ่ายสันติอันไม่มีอื่นยิ่งกว่า เที่ยวจาริกไปตามลำดับ หลายตำบล ในมคธรัฐ จนบรรลุถึงตำบลอุลุเวลาเสนานิคม พักแรมอยู่ณตำบลนั้น ณที่นั้น เราได้พบ ภาคพื้นรมณียสถาน มีป่าชัด ป่าเยือกเย็น แม่น้ำไหลใสเย็นจืดสนิท มีท่าน้ำราบเรียบ เป็นอันดีน่าเพลินใจ มีบ้านสำหรับโคจรตั้งอยู่โดยรอบ ราชกุมาร เราได้เห็นแล้วเกิดความรู้สึกว่า ภูมิภาคนี้น่ารื่นรมจริง ชัดป่าเย็นเยือก แม่น้ำ ไหลใสเย็น จืดสนิท มีท่าน้ำราบเรียบ เป็นอันดีน่าเพลินใจ ทั้งที่โคจรก็ตั้งอยู่โดยรอบ ที่นี้สมควรเพื่อจะตั้งความเพียร ของกุลบุตร ผู้ต้องการด้วยความเพียรดังนี้ ราชกุมาร เรานั่งพักอยู่ณตำบลนั้นเองด้วยคิดว่าที่นี้สมควรแล้วเพื่อการตั้งความเพียรดังนี้